โอ้ยวันนี้ครับกิจกรรมเสียตังมาใหม่เพียบเลยนะ ไปทำยังไงให้คุ้ม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันครับ มาถึงกิจกรรมเสียตังค์ประจำเดือนนะครับ ก็คือ Gacha นั่นเองนะฮะ อืม แล้วก็ที่มาใหม่อันนึงก็คือมันจะเป็นคล้ายๆ Valor Pass นะครับ หรือว่า Adventure Log นะครับ อือฮึ เนี่ยครับ อันนี้ก็เสีย หกแปด แมวนะ ซันมองว่าอันนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็เติมไปก่อนเลยนะครับ มันถูกกว่า Gacha แหละ แล้วสิ่งที่มันได้เนี่ย ของดีนะเพื่อนๆเนี่ย Gacha ชิ้นที่จำเป็นนะครับ อย่างหลังหลับอย่างเงี้ย อ่ะ มีหลายอย่างนะครับที่จำเป็น คือซันไปส่องมาแล้วล่ะนะฮะ อ่ะ คราวนี้นะครับ เราก็ซื้อไปเลยนะ ซันเอาชิ้นไหนนะครับ เนี่ยเห็นนะ มีแต่ของจำเป็นนะครับ ลองปัดขวามาดู ไอ้ก้างปลา อุ้ย หมวกฮิตก็มานะเพื่อนๆ เอ้ย มันต้องมีนะครับ หลังก้างปลาก็ดีนะ เจาะที่แรงที่สุดในเกมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเจาะนะ Ignore Def เนี่ย อ่า แต่ซันยังไม่มีชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ ก็เลยต้องเอาชิ้นนั้นนั่นแหละนะฮะ จะได้ครบครบ แต่ถ้าเกิดใครมีแล้วซันมองว่า เฮ้ย เอาก้างปลาซ้ำก็ได้นะ เพราะก้างปลามันดีนะครับ หรือหลังหลับก็ได้นะฮะ อ่ะ ซื้อมานะครับ อันนี้ก็ดีเพื่อนๆ ตั๋วสุ่มออฟแมวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นออฟไหนนะ มันสุ่มอีกทีนะครับ ส่วนของที่เอาหัวใจแลกอย่างอื่น ซันก็มองว่า อืม อย่างไข่เนี้ยใช่ไหมอ่ะ อันเนี้ยเพื่อนๆน่าจะมีกันครบแล้วมั้งนะฮะ ยังไงก็ลองไปคลิกดูได้นะครับ ว่าเราขาดอันไหน เนี่ยมันสามารถคลิกดูได้นะ ถ้าขาดก็รีบไปจัดมาเลยครับ ถ้าไม่ขาดก็เลือกเอาว่าจะเอาเป็นตั๋วหรือยังไงนะ อ่ะ ก็น่าจะมีหมดแล้วแหละนะครับ ในส่วนของไข่ พอมาดูถึง Gacha เดือนนี้ครับ รายการเสียตังค์ประจำเดือนนะครับ มีอะไรบ้างเด็ดๆนะครับ ที่เด็ดเลยก็คือส่วนหัวครับ นี่ Colorful Visual Screen นะครับ มันก็คือหมวกตีบอสที่ดีกว่าหมวกหมีนั่นแหละ ฉันเชื่อว่าทุกคนน่าจะใช้กันนะครับ อันนี้ก็ดีนะ สาย sup damage นะครับ ต้องใช้ให้นีฮอคก็ได้ วาคิลี่ก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย อันนี้ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ เวลาที่เรา ถือโบนะครับ หรือธนูเนี่ยระยะไกลขึ้น แต่เกิดไม่ถือ move speed จะแรงขึ้น อันนี้วาคิลี่ใส่ดีมากเลยนะครับ เพราะวาคิลี่ถือดาบใช่ไหม มันก็จะไปบวก move speed สิบ แทนนะครับ เออ ดีมากๆเลยนะ แถมไม่จำเป็นต้องบวกหกบวกอะไรให้มันยุ่งยากด้วยนะ เนี่ยควรต้องมีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมูลนะ เพราะว่าซันเนี่ยก็ไม่มีมูลนะครับ ไอ ดี เกลือๆนะฮะ แต่ว่าพอใส่อันนี้ไปแล้ว แล้วก็กินอาหารเป็นอาหารวิ่งไวนะครับ วาคิลี่เนี่ยมันก็ จะวิ่งอยู่ที่ สองร้อย พอดีนะครับ และยิ่งกด buff ไปอีกนะครับ ทำให้ ยังไงก็ถึงนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลย ลองมาดูอัตรา rate กันบ้างดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างที่รู้แหละว่า มันก็ไม่ได้ให้ของดีเราตลอดหรอกนะครับ แต่ว่านี่ ได้โบมาแล้วครับ เนี่ยของดีที่สุดนะครับที่อยากได้มาเป็นชิ้นที่สองเลย นะฮะ โอ้ย ไอดีเกลือนะครับ ไอดีเกลือ ไอ้พวกเนี้ยครับ เราก็ ไม่ <laughs> น่าจะได้ชิ้นสองชิ้นก็พอนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมารัวๆเลยนะครับ โหดจริงๆนะครับ ไอ้ส่วนปากกับหางเนี่ย นะครับ โอ้โห เกลือสุดๆนะครับ เฮ้ย มาแล้ว นะครับ แสงสีทองงามอลามตานะฮะ หมวกตีบอสนะครับ เออ ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ยังไม่ได้หน้านะ ก็สุ่มไปครับจนกว่าจะได้หน้านะ เนี่ย ไอหางกับปากออกบ่อยมากนะฮะ ไม่รู้จะออกมาไหมเยอะแยะนะฮะ ก็ยังไม่ได้หน้านะครับ แต่หัวมาอีกแล้วนะครับ ยังไม่ได้หน้าแต่หัวมาอีกแล้ว เออ ใส่หนึ่งฝากหนึ่งกันไปเลยจุกๆนะฮะ เนี่ย หลังกับหน้ามา หลังกับปากมาจังเลย นะฮะ เอาหน้ามา หน้า หน้า หน้ามาแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้วนะ ในที่สุดก็เหมาตู้ครบนะครับ อ่ะ มาเทียบให้ดูกันจะๆเลย นะครับ เนี่ย หน้าดีมากนะครับ หัวตีบอสดีมากนะครับ ฝากลงไปเลยนะครับ เอามาใช้อีกหนึ่งนะ เนี่ย ฝากให้หมด โบ โบเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้นะ เออ ถ้าใครจะไม่ฝากเนี่ย หรือใครจะใส่หนึ่งฝากหนึ่งก็ได้นะ วาคิลี่ใช้ นักธนูใช้ บางทีสไนฟาร์มอาจจะใช้เพื่อนๆ เดี๋ยวซันไป test ให้ดูอีกคลิปหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ถ้า move speed กับระยะอันไหนดีกว่า เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ แต่ยิงไกล สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลนะ แย่งสามารถแย่งได้ไวขึ้นนะครับ บางที move speed ถ้าเรามีมูลแล้วอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เนาะ เนี่ย เห็นป่ะ ออฟมันดีนะครับ ยังไงก็ต้องมีไว้นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครยังไม่มีร้านเติมนะครับ ซันก็ขอแนะนำเป็นร้าน Pay to Win Top Up นะครับ รับรองว่าเติมเร็วเติมไวนะครับ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ ไม่จำเป็นต้องรอแอดมินนะ หรือใครอยากจะใช้บริการกับแอดมินก็ได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ เทียบด้วยตาเนื้อเลย ยังไงหมวกใหม่ก็แรงกว่าหมวกหมีนะครับ เพราะว่ายิ่งมีเพื่อนในแมปเนี่ย เนี่ย teammate เนี่ย ใส่ชิ้นนี้ด้วยก็จะบวกอีกสาม stack ป่ะ ก็จะเป็นบวกอีกเก้าในการตีบอสนะครับ ก็ไปบวกหกนะฮะ ให้มันได้เจาะซะนะ แต่จะได้ไม่ได้ก็ไปลุ้นอีกทีนะ ซันว่าถ้าเกิดได้บวกหกอ่ะ อยากจะเอาไป test กับหลังลูกตาจังเลย เออ แต่โดยส่วนตัวซันมองว่ามันดีคนละอย่าง ธนูได้ระยะ หลังลูกตาได้วิ่งนะครับ อืม ถ้ามีมูลป่าเนี้ยใส่ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แต่พอไม่มีมูลนะมันก็ต้องทำให้คิดเยอะขึ้นนะครับ ส่วนการ์ดก็เฮ้ยมาโอเคเหมือนกันนะครับ สปาชาย สองพัน เอ็ม นะ เนี่ยมันต้องมีนะ ซื้อมาแล้วก็ขายเลยนะครับ แองก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้วาคิลี่เยอะนะครับ จะได้ใส่แองกันวาคิลี่นะครับ อันนี้ก็ดีที่สุดเลยนะครับ ปลดหมวกด้วยเวลา ตี เอ ให้จอมันกาดใส่ในอนาคตนะครับ สุ่มไปเลยนะครับ ถ้าใครได้อันเนี้ยนะฮะ แต่ซันว่าซันจะต้องสุ่มให้ได้แหละ แต่ว่าไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับ ไอ้บอสแป้งชั้นสามเนี่ยนะฮะ มันดีจริงๆนะครับ ถ้าจอมันกาดใส่ เอ เอ ใส่หรือว่าวิใส่เนี่ย โอ้โห ของแตกรัวๆนะครับ หมวกไข่ก็เอาไม่อยู่นะ ไปลองสุ่มกันดูครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ